วิธีส่งภาพทาง Line ให้ได้ความละเอียดสูง เข้าไปที่ Line แตะที่การตั้งค่ารูปฟันเฟือง ขวามือด้านบน เลื่อนไปแตะที่รูป and วิดีโอ แตะที่คุณภาพรูปที่ส่ง เลือกความละเอียดสูง จากนั้นไปเลือกภาพที่เราต้องการส่ง แตะที่ส่ง เลื่อนหา Line เข้าไปที่ Line ส่งไปที่วัดป่าชัยมงคล แตะที่แชร์ ก็เป็นอันเสร็จวิธีส่งรูปภาพที่มีความละเอียดสูง